หมออยากเรียกร้อง ให้น้องกระติก ออกมาพูดความจริงและให้สัมภาษณ์ เพื่อ ตอบแทนสิ่งที่โมให้ครั้งสุดท้าย โมไม่ใช่คนที่ ถ้าจะจับผู้ชายรวยไม่ใช่ เขา ต้องการความรักเขาขาดความรักเขาอยากได้ความรัก ทั้งชีวิตเขาคือคุณพ่อเมื่อคุณพ่อเสียเขาเคว้งเทงเต้งเลย และเขาก็มีโอกาสที่จะมีสามีรวยๆเยอะ แต่เขาเลือก คุณเบิร์ตซึ่งวันนี้ก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่ารักแท้มีอยู่จริง และ ความรักอ่ะ มันกับมันไอ้นี่ค่าไม่ได้ด้วยเงินอ่ะมันแทนกันไม่ได้ด้วยเงินมันไม่เท่ากับ มันซื้อไม่ได้ต่อให้คุณจะสวยจะรวยโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่ได้การันตีว่าชีวิตความรักของคุณ จะประสบความสำเร็จดูอย่างหมอสิคะหมอยังหย่าเลย ฉะนั้นเนี่ยแตงโมต้องการความรัก ฉะนั้นเนี่ยคุณเบิร์ตตอบโจทย์อันนี้หมอต้องพูดใน fact นะ fact ของความเป็นจริง อันที่สองคือประเด็นตกน้ำ หมอเชื่อโดยสุจริตใจแล้วกันนะคะจากทุกอย่างมุกพูดไม่ได้รอให้ตำรวจสอบสวนไปแต่หมอเชื่อโดยสุจริตใจว่ามันคืออุบัติเหตุ แต่ว่า ถามว่ามันเป็นเพราะเรื่องการปัสสาวะไหมหมอต้องบอกอย่างนี้ ข้อแรกแตงโมเป็น นักแสดงดารา ในเรือนั้นมี ห้องน้ำแต่มันเสีย ถ้าคุณเป็นผู้จัดการดารา คุณจะทำยังไงคะ คุณก็ให้เขาเข้าห้องน้ำนั่นแหละ แล้วก็ปัสสาวะลงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เทลงทะเลไหม ข้อที่สอง ชุดที่คุณแตงโมใส่เนี่ย เป็นชุดว่ายน้ำวันพีซก็คือมีชิ้นเดียว ของ H&M มีคนส่งข้อมูลมาไม่แน่ใจนะคะถ้าผิดขออภัย แต่ว่าเป็นชุดว่ายน้ำแบบตัวติดกันไปหมดเลยอะ่ะคือถ้าจะถอดเนี่ยมีสองทางที่จะสามารถทำให้ปัสสาวะได้ทางแรกคือถอดมันทั้งชุดทางที่สองคือผู้หญิงจะรู้ถ้าเป็นชุดว่ายน้ำมันจะมีความยืดหยุ่นและมันจะสามารถแอบลักไก่แหวกตรงนั้นได้นิดนึง แต่มันก็จะทุลักทุเลหนักมากอะ่ะฉะนั้นถ้า น้องโมจะฉี่ ผู้จัดการรู้สิ่งที่ผู้จัดการต้องทำคือหนึ่งไปเตรียมห้องน้ำสองบอกให้คนขับเรือหยุดเรือ ถูกไหมเอาง่ายๆถ้าสติครบอันนี้พูดก่อน หนึ่งถ้าสติครบสองถ้าอาชีพคือผู้จัดการดารา ถูกไหมคะ คำว่าผู้จัดการแปลว่าอะไร จ้างมาจัดการทุกสิ่งทุกอย่างใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่จัดคิวไม่งั้นเขาก็เรียกผู้จัดคิว ฉะนั้น มันมีความแปลกที่หากว่าผู้จัดการสติเต็ม แล้วจัดการได้แบบนี้ โมหมอยังเชื่อว่าโมเมื่อเจอรักแท้โมหยุดค่ะ หมอยังเชื่อเพราะว่าหมอต้องบอกว่าหมอเจอโมครั้งแรกรู้จักกันครั้งแรก ที่เวทีกปปส.ก็เนี่ยแหละสลิ่มกับใจพอกัน และเขาเป็นคริสเตียน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคุยกันเรื่องพระเจ้าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแล้วก็ได้เห็นหลายๆมุมนะคะแตงโมรักกติก as a friend รักกติกเหมือนเพื่อน เอาลูกกติกคือน้องอีสเตอร์มาเป็นลูกตัวเอง รักจน อยากให้กติกได้ทำงาน ตำแหน่งที่ดี เอากติกมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่ออกมาไลฟ์ไม่ได้หิวแสงใดๆแต่ที่ออกมาไลฟ์เนื่องจากว่า รู้สึกว่า น้องเพิ่งจะเจอรักแท้นี่น้องกำลังจะหมดคุยกับมดดำร้องไห้เลยอะ คุยกับแอนนา เศร้าร้องไห้เลยอะ นี่กำลังจะหมด กำลังจะมีรักมาเติมเต็ม ยังไม่ได้ใช้ชีวิตและไม่ได้ใช้รางวัลของชีวิตที่พระเจ้าให้เลยอะ แต่ไม่เป็นไร ให้เราจดจำภาพน้อง ใน คนสู้มากๆคนหนึ่ง ที่มีพ่อเลี้ยงมาคนเดียวเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว และเอาเงินทั้งหมดทุ่มรักษาพ่อ และไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรขนาดนั้นที่จะให้มีการฆาตกรรมเพื่อให้บุตรบุญธรรมใดๆเพอเจอร์ แล้วก็ถ้ามันมีการรับงาน ไปถ่ายอะไรก็แล้วแต่ใดๆหมอเชื่อว่า ไม่ได้มาจาก mentality ของน้องค่ะ หมอเชื่อว่า ใดๆก็คือ อยากจะให้ คนที่โมรัก วันที่คุณลำบากมากที่สุด คุณมีลูกคุณดูแลใดๆไม่ได้โมให้ทุกอย่างทำทุกอย่างฉุดขึ้นมาหมออยากเรียกร้อง ให้น้องกติก ออกมาพูดความจริงและให้สัมภาษณ์ เพื่อ ตอบแทนสิ่งที่โมให้ครั้งสุดท้ายพูดได้